ถามแม่ค้าเบิ่งก็ได้ ขายดีป่ะครับ
ขายดีค่ะ
สุดยอดมากเลย ร้านนี้ร้านประจำหมู่บ้านได้แล้วครับนี่เจอกับพี่ฟ้าคนสวยก่อน
เอิดมาดู
โอเคครับ
พี่ฟ้านี่มาเลย
เคไฮคอมอน
โอเค ครับเนื้อย่างกันไหมครับผมบอก
ยกแบบว่าพี่สาวเนี่ยยกแบบพี่ฟ้าเนี่ย
มันบ่สู้อ้ายหรอก
ลูกเกอร์คือมีเตาอ่ะ
เออลาหูจักอยูไอเบีย
โอเคครับผม
เอาสามคนกินแล้วเจ้าคนต้องหาคนสามคนอื่นมากินบ่ มาแล้วจ้ากินแล้วยัง
เอาเลยครับผมแน่เกื้อนจ้าครับผม
ลูกน้องน้องหาคนหาคนเด้อ
เอาแซ่บปะครับร้านนี้
แซ่บมากแซ่บมากค่ะแซ่บมาก
โอเคครับ
อร่อย อร่อย
ครับโหมึงดิผู้เดียวเลย ยอดเลยครับนี่ คิวอ้วนชวนหิวนะครับเนี่ย
หมูทะครับหมูทะ
อ่าก็ต้องโจ้นะครับผม
ลังแฮแล้ว
เอาผู้สาวไปใส่เบิร์ด
โอ้เรากลับไปอาบน้ำไร
โอ้เอาเบิ่งผู้เบาซุ่มนี่สายซีครับซุ่มนี่ ของแท้ได้นี่
สวัสดีครับผม
นี่ โอ้ยมาเห็นได้ครับนี่
ไอ้เนี่ยเสีย
เบิ่งแม่ค้าเขาสวยก่อน
มวนมวน
กระดาษบนเจอตัวกูใช้อ่านแล้ว
มื้อนี้เป็น
นี่ครับ
โอ้ยคอยอาบแน่เลยนี่
เป็น FC น้องหนูจากตั้งแต่ติดตามตั้งแต่อยู่
สัญญาท่านก็บอกพอเจ้าจะเจอคอย
ฟินแลนด์แล้วค่ะ
ที่ที่ฝากฟินแลนด์นะครับนี่
มากมากเลยมาก
โอ้หลังหันมาเป็นยังลางห้านจะไปหากระเทยบ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยกระเทยคือเอาเสียงดังเลย
หน้าห้านหน้าห้าน
นานาแบบหลังๆแม่
เนาะค่ะ
เออ เจอกัน
มาครับมามากินเนื้อย่างครับพี่ฝ่าครับมื้อนี้
สิเป็นหยังกะสร้างเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขากะฮัก
เป็นกระเทยเป็นตูดกับคนคือกันเนาะค่ะ
ครับครับ
แมนค่ะ แมนนะพี่โน
แมน
แมนครับ
คือมวนเฮ็ดทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทำวันนี้ให้ดี
แมนครับ
มวนจวดๆแมนผู้ใดสิวางใดสร้างว่ามีไผหูดีเท่าโตเฮาดอก
ที่สุดเนาะ
แม่ไอ้ว่ากูยาย
ครับ
แต่มาสื่ออย่างแม่ม่าน
หันเขาสีฮักเมาซ้ำใดเขากะฮัก
ไอ้บอย
นี่กินแม่มาถือวิธีเอาไหม
เจ๊โยบักยงอ่ะ
โอ้โย่บ่ยุหัน โอ้ย
ใจ ดีกว่าพวกแบบเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
โอ้ยมักได้เงียบๆขับ
โอ้ยไอ้สีได้ไป
อีหลาบอก
มักโอ้ยมันคนเสียงมา
ว้า หนูมากบอกเงียบๆฟาดเรียบบ่
บอลละครับ บอลละเอาหยอก
อีหยังนี่จระเข้บ่
ปลาหมึกปลาหมึกพี่ฟ้าปลาหมึก
โอ้ใหญ่อีหลีเอานะโอ้เนื้อย่างร้านเนี่ย
ปลาหมึกน้องฟิวได้นี่
นะครับพวกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแซ่บครับผมแซ่บๆทุกอย่างครับผมหอมๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ จิ้มยายซาบ่ บ่แม่นบ่
คนละร้านโว้ย
มามามาลองครับประเทศนี้
ผิดอีก Welcome to
อื
to
ม
ทูไทยแดนขมอน
บ่แม่นหมอลำเป็นหยัง
ร้าน
ถูวิรพงษ์
วิรพล
Welcome ลูกวีรพงษ์
สอดแจ้ง
สเต็งจงปง
จวดแจ้งจวดจวด
ไอ้หนุ่มซิมตัวนี้สู
เอาคนมวนแหมเนาะ
นะครับ ครับ
บ่ได้บ่มวนพักผ่อน
เป็นตัวของตัวเองเนาะ
สุกบ่ไร
บ่รู้อันหิวแล้วอยู่นี่
เนาะหนูเนาะ
ครับ
เป็นตัวของตัวเองมีความสุขที่สุดแล้ว
จัดไป
ขอบคุณครับ
เขา
ถอนได้การ
ผู้ใดผู้ใดคอมเมนต์ด่าน้องคอยคอยด่าคืนเด้อ
คอมเมนต์นะทุกคนทุกคนตบนะ เดี๋ยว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 
แซ่บมากเลยสุดยอด
แซ่บมาก
เล็บซุปลากงู
เออแซ่บมากไม่ต้องอีหยังมากมายนะครับเนาะแซ่บมากแซ่บมาก
ครับ ไออาบน้ำแล้วไปครับโอ้รอพอสางเลยนี่
อืม
สุดยอดเลย
บังบัวครับบังบัว
โอ้ย
กินสดเลยบ่
แมน
นี่ล่ะยังไงคุณค่าทางวิตามินเพียบ
อือหือ
มาลองเบิ่งกันนี่ครับ
โอ้ยอากาศดีว่ะแซ่บๆหอมๆแมน
อู้น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บอีหลีตัวนี้ยอด
เอาน้ำจิ้มเลยค่ะ
บัวคน
บ้านแม่ค่ะไม่ได้เสือไล่เสือดาวเถอะ
ว้า
นะครับผม
แม่ค่ะไม่ได้เสือไล่เสือดาวแท้
ลา ลามันกินน้ำเกลือ
อืม
พี่ดิวจะไปขายของ จะมาใส่เสื้อลายเสือดาวไม่ได้
คันเขาสี่ห้าเมาซ้ำใดเขาก็ห้า
อืม
เลิกแล้วเลิกได้สามปีที่แล้วมาจานนั้นบ๊อบโอเค
ผักสด
บ่ล่ะ
แม่มาจานนั้นบ๊อบโอเค
อีสานบ้านเฮามวนโอ๊ยหน้าเด็กดัง
มาจานบ๊อบคือมันสามไส้ได้อีบี
หมูเกลือมาชิมไหม
ว่า
เออ
ต่อไป
เอาพี่ฟ้าชิมกันนะสวยๆครับมันนะครับผม
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหป่ายังมันหลายครับคุณนะ
เรากินน่องน่อง
ฝ่าลง
ครับ นี
นี่่ ห่อนบ่เนี่ย
มะฮอนครับมันเย็นไว้อยู่ผมมือกรอบ
กินอยู่บ่
กินน้ำจิ้มเด็ดๆของร้าน
ครับ
ซื้อร้านหยังร้านนี่
ไป
ตามซื้อร้านหยังร้านนี่
ร้านนั่งกอล์ฟครับผมร้านอะไรหมูกระทะครับผม
โอเคครับ
บุฟเฟ่ต์
จากแต่ร้านป่าย่าครับเอิ้นร้านป่าย่าอย่างเดียว มาแล้วหัวนมมาแล้วประเทศนี้
ครับโอ้ตัวได้ไหนมัน
มันเสร็จกับตัวเดียว เออ
ฟาดอะบอ
มาครับที่ที่เด็ดผมผมมากันนี่จะเอาป่าก่อน
หยอกหยอกหยอกมันมันมัน
มาประกาศมาซิมมาซิม
ไม่ต้องดราม่าเนาะ
มากาชิมมามากา
ครับ
ซิมซิมซิมไอ้โน่ซิมซิม
เดี๋ยวขอป่าก่อนมักป่าครับผม
โอเคครับ
โอ้ไอ้มากปากขึ้นวางเลย
เฮ้ย มาคือพี่ฝ่าเลย
แมนครับ
เอ้า
มันบ้าสับบีแล้วไอ้นั่นมันบ้าทันสุก
นักเรื่อยเลยเอากิน
โอ้โห
นั่งนั่งเก้าอี้
ก็เสียบเหรอ
แซ่บมาก
อยู่ใส่
เปล่าเก้าอี้มาไอ้มา
มัสก้ามัสก้า
มานี่
มากา
ใช่แน
ที่ชอบเลย
ชาแนล
ว
จะติดตามอยู่นะนั่งยุ่งกับติดตามอยู่
ติดตามคันว่านั่งว่าติดตาม
แม่ครับมานั่งยกเลิกค่ะ
ติดตามแต่ติดตามแต่คนรอๆตัวนี้
แต่มันก็ต้องรอตัวเนาะ
เนียน
พี่ฟ้าด้วยแพท
บ่รอแต่จริงใจก็ติดตามครับ
ไอ้หนูรอป่ะ
นั่งขางไอ้โน่ก็ได้สะ
มามามา
โคตรเลยโคตรเลย
ขอมครับขอมครับ
บ่บ่
ว่ามันยังครับจังหวะนี่เมาแล้วนะ
หนูหนูนี่หนูนี่เป็นคนที่ว่าหนึ่งมองแป๊บเดียวรู้เลยว่า
เจ้าว่า
เป็นคนที่จิตใจดี
ครับ
จากใจเลย
ครับ
แต่ว่าคันคอมเมนต์มาเนี่ย
สอง แต่มีแต่อะไร
อีหลี
ถึงให้ป่ะครับ
หนูเป็นคนที่แบบ very good man เลยจากใจเลย
เป็นคนแมนครับผม
จริง
ผมเนี่ย
คนเฮา
ไอ้มันนี่ก็โอเคนะบอกเลย
มี มีหักก็ต้องมีสังเนาะ
ช่อง
อุ้ยขวาดเสียเลยว่ะ
อ่า
อีหลาชอบติดตามด้วย
แต่เฮาเขาต้องบ่ตอบโต้หยัง
ครับผม
สังมากับสังไปแค่นั้น
ครับ
เอาหมอมาเร็วเกินมึงเอาหมอเร็วเกิน
จริง
ดอลลาร์ติดตามอยู่
เอาเนื้อ
นะ
ไหนฮะนะ
น้ำครับผม
ติดตามเลย
ง่ายๆครับสบายสบายเอาหน่อย
สบายสบาย
งามว่ามันทันสุกว่าซั่นมักแบบนี้แหละครับดิบๆจังซี่แหละ
แต่ว่าเมาแล้วล่ะตอนนี้
เอามัดกาแก้วใส่
โอ้ยเดี๋ยวพักก่อนครับมันนี่เต้นหมอลำอะไรพวกเนี้ย
เร็วๆ
พอกินก่อนหน่อยเนาะเนาะ
เมื่อยยังมวน
แต่ก่อนครับแต่ก่อนโอ้มักหมึกคือกันเลยนี่
โอ้ยของปักนี่แซ่บมากเลยเหรอเนี่ย
แซ่บมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองคือยังไงโน่กันนะ
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดไป
โอ้โห
อืมชอบมาก
มามานี่ครับเส้นมะม่าผม
แม่น
ชอบมากเลยมีมะม่านี่ ครับเฮ้ย
ไอ้ซูชิได้บ่ไอ้
มันสุกอยู่
คันเขาสีฮักมักเส้นเป็นใดกะฮัก
หืม กรุบกรุบพอดีเลยเส้นแบบผมมักเนี่ยบ่ต้องสุกหลายครับผม
มวนๆเนาะ บางคนบอกว่า โอ๊ย
เห็นมึงเที่ยวกูดิเว้ยแน่นอน
มีความสุขเนาะไปกินแบบอ้าว
ครับ
เขามีเงินตัวเขาจังสิไปกินไปเที่ยวได้เนาะโอ้ยเงิน
อืม
ซูชิได้ดีไปนะมาโซได้ปีขนาดจุกก็ยังกินอยู่ไหม
โอ้ยภาษาดอกซ้ำอยู่บ่
อืมอืมป่าไหมส่วนป่ายังครับพี่ป่านี่
ฮะ
ปลาอัน
เออ
นี่ก็
ดอลลี่อยู่บ่นี่
อืม
เอชดัลลีดัลลีดัล
แล้วผมชอบปลา
ดอลลี่วะ
ลี
แบบพี่นูเลยปลามันนิ่มดีพี่
แนนมันนิ่มมันนิ่มโอ้นี่มากินผัก
เว้ยมันบำรุงอยู่แล้วไอ้
โอเค
น้ำหวานเนี่ย
อ่ามาชิมนะครับไหนเร็วๆโอ้ชิมไปแล้ว
อัน
หนูเกิดมันถามผู้สาวบนนั้นก็ยังเหงาครับเห็นไหม
เออ มันคือเห็ดหนาเซเว่แท้
เออ
อย่าว่า
อีหยังมันเนาะ
หนูมันคือเห็ดหนาเซเว่แท้
อืม โหระพามาหอมๆครับ
อืมมันคือเห็ดหนาเซเว่
กรุบกรุบเลยว่ะ
แมน
เซเว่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 มวนมวนๆเนาะน้องเนาะ
ครับผม
ต้องขอบคุณดีฟ้านะครับวันนี้
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณเจ้าภาพครับวันนี้
มวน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 ๆเจ้าค่ะ
สุดยอดเลยพี่ฟ้านี่ตลอดทุกทริปอืมทุก
ทุกงานนะครับ
โอ้
งาน
มวนมวนๆเนาะ
โหจะพากี่โมงครับผมมือนี้
โอ้ยบ่เมากับบ่มวนเนาะ
ขอบคุณทุกงานครับ
ผู้ใดหาได้เขาก็ต้องม่วนล่ะเนาะมีโอกาสเมีย
ครับผม
อยากคิวเนี่ยนะ
บ่แม่นว่าเวลาตายไปคอลงป๊อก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 ไปที่ชอบที่ชอบแล้วเขาสิไปแดงใดเนาะ
ยังอีก
มามาเพื่อน
มื้อนี้มันจะยังมันยังแล้วมื้อนี้
แซ่บมากแซ่บมาก
สู้ๆได้
อย่ามา
น้ำหมูวันอยู่แล้วครับผม
เล็บสุดลาก
แม่น
มู
เชื่อก่อนเชื่อใส่ก่อน
อื ม
เป็น FC
ปลาแก้วมั้นี่
FC น้องน้องรักจากใจครับ
ปลาแก้ว
บสุภาพจังไหนนะครับผมขอโทษได้หลาย
นะครับผม
กินเลยกินเลยน้อง
ช่วงนี้มัน
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเชียร์พี่ฟ้านะ
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วผมผู้ว่าให้บ้านสตุนจังหน่อยไม่แล้ว
แมน ผู้บ่าวไทยบ้าน
ก็มีนะครับเพราะว่าใช่บ้านครับผม
คันเขาสิฮัก
ขอโทษหลายได้ขอซองน้ำบสุภาพไปไหน
เนื้อนี่นะโอ้โหกูอยู่ก่อนแล้วผมเราขายออกได้สัก
ไปเลย
แล้วกูขายก่อน
ผมสุภาพไปไหนครับ
น้ำร้องร้องป่าเลยครับ มักป่า
อย่าขายเหรอวะที่ตรงนี้
เอาสอนทำไม
ปลาทุกเว้นไง
เอาแม่เอาแม่สุกแล้ว
ยัง
ยังบ่
ซูซีซูซีอันนี้นะ
ไก่ลง
หมอป่าเขากินดิบได้
เมียน
งั้นบ่
อืม
เว้ยจะเนี่ยเว้ยกินยิบดอกเว้ย
แม่ง
มาครับมา
แซ่บมาก
ไอ้กินเขาได้
น้ำไม่ไก่ครับผมตากล้องเอามาครับ
ไอ้กินเขาไว้ดิ
โอ้มันกับบ่สุกโพ
เป็นไงเกี่ยวกับสุกเลย ยังบ่ได้ยังบ่ได้
ไปกินจุเนื้อไม่ได้อ
ลาดอีก
บอก
ต้นจิ้มแซ่บได้แล้ว
แซ่บ
ได้อยู่
โอ้โอ้นี่แม่งยังกลางกลางข้างเลย
พี่ฟ้ามากินผัก
ครับ
ไอ้โน่กินข้างกัน
มา
มาเมีย
เอา
ผมขายสองชิ้นหมดในป่านี่
ผมลองพักเตรียมจานตอนเตรียมช้อนหน่อยดิ
เอา
มาครับผม
เป่าไม่เด้อล่ะ
จัดไป
จัดไปครับ
โอเคแซ่บมาก
ตามด้วย พี่ของแท้เขาต้องแบบนี้
แซ่บมาก
ว่าโอ้นอม
เสียบมากเลยครับ
แซ่บมาก
สุดยอดเยี่ยมมากครับผมเยี่ยมอีหลีร้านนี้
แมน
ผมหมดร้านในเพื่อนน้ำ
อย่าไปเว่าครับขึ้นซื้อของน้องไงเลย
แมนที่หนึ่งอีหลีร้านนี้นะครับผม
มาลองเรียกมาลองไง
เดี๋ยวเบิ่งคนมีอย่างแน่แบบโอ้ยจะนับแซ่บครับผมอืมสาวๆมาตักกันเพียบเลยงับเจ้าของร้านครับผมอืมตับกับมี่ครับผม
นะคะวันนี้
บ่เยอะป่ะครับ ขายโลจักบาทครับนี่ร้อยหกสิบนะครับผม กินอยุร้านเดียสองร้อยโอเคครับผม นี่ก็ตั้งใจกินด้วยกัน โอเคครับผม แล้วแกมามาครับโอ้พอสามสั่นแล้วแต่ไปเห็นตับอยู่เมื่อกี้นี่บ่ตักตับกันมาเลยตัวครับนี่เนาะ
โอ้ยตับเสียบเลย
ตับแซ่บแล้วบ่เอาตับมากินเลยนะครับผม
ว่าก็ได้ตำ
ไฟแตก
โอ้
มาครับผมอืมน้ำจิ้มแซ่บตับเปลืองนี่ครับผมเจอสายน้ำจิ้มเปลือง
คือกันเลย
ผมเบิร์ดแต่ถ้วยผมเนี่ยเมื่อกี้นี่ญาติเขาถ้วยน้องเขามาเบิร์ดได้เติมไม่เลย
คือกันกับน้องเลยว่ะ ใส่น้ำจิ้มเปลือง
เออ มาครับพี่
อัน
สะใจอีหลีครับผม อืมจานก่อนมัน มันหวานครับผม
อันนาใครใครใคร
แซ่บมากเลย ฟิล์มอย่างไปเรื่อยๆเลย
พี่ฝากเอาตับตรงนี้เอาตับเนี้ย
เอาเอาถั่วเอา
ปลามักชอบ โอ้โหหล่นเลย
แม่ตับเนี้ย
ซื้อซื้อให้น้องเลยซื้อให้น้อง
ตักเอาติล่ะตักเอาติ บอกครับ โอ้โห
ของเหลือแค่นี้เด้อนี่ไผทันกับทัน
นั่น
พี่ฟ้าเอาปะนี่ตับนี่
เบิดเลยแหละ
เอาเลยเอาเลยเอาไปนั่นแหละ
บอกไปสัน
ปกติของ
ไอ้โน่เอา
ไปสั่งกิโลก่อนเนี่ย
เดี๋ยวโดนเอาน่ะ
เออ
น้ำหมูมันอยู่แล้ว
อย่าว่า
เฮ้ยนั่นละ
จะไปมองหน้าหาเรื่องเขาหลายเว้ย
บ่ละ
เออ
เอาไว้มานั่งกินก่อน
โอเค โอเค มาเพิ่งน้องโจรบจำจิ้มจังหน่อยครับผมกับนุกเกอร์
สวัสดีครับเฮ้ยทำนี่ละเอา
เออตอนนี้ก็ห้าแล้ว
ถ้าเรากินอยู่ไอ้ถ้าเรากินอยู่
รายการครับผมอ๋อสุกตัวนี้
ถ้าเราทุกไอ้
โอเค โอเค
บอกลูกบอกปอบนี่สแต็กผู้เดียวเพื่อไรบักห้าสแต็กตั้งเนี่ยดีบักห้านี่
นี่นี่ว้าย
อ๋อหล่นห่วยเลยวันที่นี้
แซ่บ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 
เย้มึงสแต็กหรือมึงเอาไปหมากินนั่น
อันไหนมีความสุขเขาก็เฮ็ดไปเนาะน้องเนาะ
โอ้ยโหดเลยนี่ครับผมชอบเลยกรึบกรึบ
กึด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 
ไม่ลองกันนะมาไอ้มากินผัก
เพิ่มบวชบ่เนี่ยไอ้
แมนมาครับนี่โหสุดยอดเลยเด้ครับผม กินคือกระต่ายเบิ้งหืมหวานครับผมอยู่เมืองเราวให้จิ้มจิ้มเกลือคือแซ่บครับแซ่เย็นเย็นๆหมักแตงครับแค่รสนี่ขายดีครับถ้าไปต้มแต่มันเสียรสชาติกินแล้วสวนสิเลย
เริ่มกินผักดิบไปเบ้างนี่
กลับไปครับผม
ผักผักดิบจะแซ่บไหมครับ
กระหลำหวานอยู่แล้วอืมแซ่บมาก
เออ
ตามนั้น
ป้าบอกว่า
ว่าไงครับ
โจหาผู้บ่าวแบบผิวเข้มเข้มๆมีเขา
เนาะ
ห้าพัน
คนจังสีนี่ได้เมียหลายได้นิสัย
เบิดปีได้อีห่านี่อีไอ้นี่
นี่หาใหญ่กับพี่มาที่นี่เอาซิมซิมซิม
มันได้ได้แต่เอื่อยแหละ
อ่า
เรียวระยำอยู่นี่
สายยายังก็โจยังก็
โจลง
โจดักผิว
กูมากินแม่ละกูต้องกินละกูนี่
นุกเกอร์เด้นุกเกอร์มีสายยาอยู่เหรอ
นกเกอร์ยิกยิก
เออ เอาโจไปแล้ว เดี๋ยวจะพามาหาเรื่องโต๊ะนี้ครับที่นี่ผู้ใดนักเลงอยู่นี่
เจดองพี่เจดอง
ใส่จีดองผู้ใด
นี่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 เจดองเจดอง เอาขนาดพี่
บอก
โอ้ยบักป่า
เพิ่นบอกจ้าแหมบ่แม่นแล้วนี่
นอจ้า
โมเมนนักเลงดิกุลสตรีมี
นี่ครับเก่งสวยเลยนี่ เด้อเดี๋ยวนี่เจ้าของร้านโสดปะครับ เจ้าของร้านโสดนะครับนี่ แต่พอผู้เบามากินหลายแล้วเนี่ยเนี่ยกินกันแบบฟรีสไตล์เลยจุ้มนี่เออ
พี่สไตล์ครับ
เพราะป่านอยู่ในลงอบเศร้าหน่าเอ้ยถอดเสื้อกินเลย แต่ที่ใครถอดกางเกงในอีกหน่อยนี่แซ่บอีหลีครับผมชิมมาแล้วแน่นอนแน่นอนแต่ว่าลูกค้าเยอะแน่
ล้างจาก ล้างจากแห่ครับ
โอเคเนาะจากลงไปเบิ่งบอลลัมต่อ
มึงมาล้างตัว
โอเคครับผม
ล้างจากแห่
โอ้ยดูดิเพิ่นเลี้ยงปลามังกรพร้อมนะครับนี่เขาเป็นปลามังกรนะครับนี่อืมโอ้ยมีปลากดพร้อมปลากดสองตัวนี่ครับอันนี้ปลานิ่นตัวนี้ตอนนี้ที่เด็ดเลยนี่ครับผมจัดเลยครับ กินครับเอาเบิ่งทางน้องโจกินครับผม
เอียกเฮือนี่ไอ้เอียกเฮือไอ้
สามสั้นตัวนี้เขาเอิ้นนี่เอาไปซักมันให้หยังมาที่นี่
ผมมันลูกคนดีได้ หมอมแม่ผมบอกหมอมแม่ผม
กินจังสี่ตัวคนบ่ติดตามเลย
โว้ยผมบอกกินคือคนอื่นได้
กินคือหมา
โอ้ยหาหวดมึง
เอาครับผม นี่วะน้ำกินกินสิ โอเคผมได้การ
แม่งครับ กินแบบผู้ดีไอ้
สมพอเป็นเจียวกับนุกเกอร์ได้นะนุกเกอร์กินนิ่งเด้น่ะนะ
โอ้บอกเว้นนี่บอกกินคือข่อยได้บอกปอบเรียกหอดถ้วย
บ่ โอ้หลอมนี่เตรียมเทียบเลย ใส่ตับไอ้ายมาหรือเปล่า
นี่ดีเตรียมถ้วยเลยนี่
โอ้ ยเดี๋ยวมากินย่างตับย่างไว้ให้จักตอนนะ
ทั้งเตะทั้งเตะทั้งเตะ ย่างเลยเนี่ย
นี
อันนี้เขาเอิ้นหยังเอาครับผมภาษาฟินแลนด์
่ อันนี้บ่
ครับ
ราปุด
ฮะ
มันเป็นมันเป็นถุงยางที่เป็นคูขะเด้นี่
รับ แมน
ครับ
รับโป
รับ
ให้เป็นตุ้มไว้
พิมพ์หน่อยเลยอะ
ให้เป็นตุ้มนั่น
อันเป็นตุ่มนะนี่
อ๊าดว่าตอนนี่แม่นี่แม่ไอ้
นี่ เอาเลยครับจัดเลย นั่นเราพอดีเลยนะ
แต่ว่าหมอมันเจ้าคือห่อนแห้งละหมอคือบ่ห่อนนะ
หยอกหยอกเอาพี่ฟ้าเอิญยังก่อน
ราปูครับ
ลาโกปลาหมึก
รับปูแมน
แม่นบ่ครับ
แมนครับ
ย้ำแสบเดี๋ยวเขาเอินว่าหยังฟินแลนด์
อีเถ่า
คือว่าคือว่า
คือว่าคือว่า
มินารักาตชินุวะยะกะบาชินุวะทุมัน
อ๋อก็จังคือสั่งภาษาเกาหลีญี่ปุ่นแต่ฟินแลนด์
เออ
เนาะ
คือคือแต่
อืม
เยี่ยมมาก
เจ้าขนาคนตัวเขมร
มาพี่ มาสายของแท้เฮาพี่เบิ่งน้องนุ่นคนสวยครับบ่ได้เจอกันโดน โสดอยู่บ่ครับซุมื้อนี้มีผัวแล้ว <laughs> มาซื้อเนื้อย่างไปย่างกันบ่โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดกอดกันมาก็จังคือจังอยู่เมืองนอกกอดแอวกันมาเลย โอ้แน่นอนครับผม
อยู่ตรงนี้ไอ้ที่ปอดอยู่กับปอดอยู่วัดหนึ่งอีเวนต์อยู่ก็ได้ร่วมแน่
อืม
ร้านขายลูกชิ้นไอเบียมไม่ได้
เจอผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอผู้ใหญ่เฮงเดี๋ยวเจอผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
โอเค
แต่อีหลีได้ไอเรื่องนี้
อันนักเลงในหมู่บ้านมาแนะนำร้านตีกันร้านไหนเนี่ย
อันร้านไอบีมกับอันร้านไอ้น็อตไอ้ไอบอมครับ
ขายเบียร์พ่อหมอ
ค่ะอันร้านไอไอไอน็อตกับไอบอมเนี่ยขายเบียร์ครับ
โอเค
ร้านไอร้านไอบีมเนี่ยขายลูกชิ้นกับปลาหมึก
โอเค
เป็นสตรีกันไส้ครับได้
เดี๋ยวไอไปเดี๋ยวไอไป มามากินนะมากินเนื้อย่างว่า
ต้องไปนั่ง
มามา
มากินที่อะไรเรือจะพพูนบ่โต๊ะมันว่างคุณ
ใส่ ใส่ผู้ผู้สาวน้องผู้ใดนี่
ที่เข้าไปเมีย
ผู้ใดผู้สาวมึงอะจีบโอเด้นี่บ่บอกนี่
บ่วนมึงจะเอาพูดมึงมีไอ้
บ่มีบ่กินได้แล้วครับกินได้แล้ว
กินไหมนะแซ่บบ่
ครับ อืมแซ่บมากบ่ครับ
แซ่บมาก
แซ่บมากครับผมอันนี้หนาคือยังเกาหลีนะครับนี่ขาวเกิน ผมสั้นพร้อม
อันนี้เอาไว้ผู้ใดนี่ฝากเขาปลาแม่น่ะ
โจโจจีบจีบได้บ่นี่สองคนนี่จีบได้บ่นี่
บ่ได้บ่เป็นเมียเขาจะค้นดอกอยู่นี่
บ่
แม่น
โอ้
เมียเขาบ่เป็นแบบนี้ดอก
บ่โอ้คนนี้ก็โสดป่ะครับนี่
โสด
โอ้นะครับผมกินเนื้อย่างกันไปเรื่อยๆนิดนึง
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโจโจสอนอาจีบสาวนะจักหน่อยนะ
รอดจีบสาวอะ
เออเอาว่าเป็นหยังสอนนั่นซื้อ
เบี้ยอยู่แต่ละเฮ้ย
เนี่ยเอาคนนี่เอาคนนี่
อันตัว
อ่า
ตัว มีมีมีผัวไหม
โอ้โห
เป็นแต่หีหวานเด้อหยอกก็คือไอหยอก
ไอ้
เขาเรียกว่าการจีบการจีบแบบเวอร์ชันใหม่ไอ้
แน่นอนเลยว่ะ โอ้ สุดยอด
จีบแบบเวอร์ชันใหม่เอ
อ่า
อ
แน่นอน
รอบสองถามปั๊บผมถึงตีนมันล้วนๆเลย
เอาคนนี้เอาคนนี้ที่นี่
อ่าอีเถ่าโอ้ยเอ้ยแต่เศร้าเล่นดอก
โอเค โอเค มาครับส่งท้ายด้วยตับอยู่นี่เพิ่นสิตับหวานบ่โอ้ยจิ้มบัดพริกตับให้เลยครับผม หนาๆเลยอื้อหือยังเต็มเอเล่คือเอาสดแต่น้ำอ๋อมึงเนี่ยครับผม
แสดงไม่น้ำเมาแล้ว
ตัวไหนมันสูง
มาสุกบ่สุกเอาเลย นี่ ของโปรดครับผมตับ เยิ้มๆหืมมันถึงมันๆครับผม มันหอมกินตับนะผมเพราะว่ามักรสชาติมันขาดแล้วแซ่บมากเลย กินเฉพาะ
สงสัย
เยี่ยม
โอ้ยอย่างวะ
ส่งท้ายโดยสาวสวยๆครับผม
สงสัย
ชื่อยังครับลืมถามชื่อตัวนี้
ชื่อนางฟ้า ชื่อหมูบอก
ครับ
ชื่อยังดีเนาะแบบนี้
ตายผมมีซื้อห้องอืม
สามร้อยยี่สิบค่ะ พี่กันดู
มาอย่างครับเนี่ย
มาเที่ยวค่ะ
มาเที่ยวป่ะครับครับพูดอะไรครับเนี่ย
นี่ครับผมแยมครับ
โอ้ข้างหลังก็สวยเลยต๊อก
โอ้ยขอขึ้นแหงนี่ไอ้เจ้าก็ยังจะห่วงกับผมนะ
ซื้อยังครับเนี่ย
จอมค่ะ
จอมป่ะครับ
แนะนำอีกได้สองล้านเป็นจะตีกันใช่ครับ
โอ้โอ้โอเคโอเคคุณใหญ่ในหมู่บ้านครับซุ้มนี่ของแท้ได้นี่เสียมนกครับผม
เมาไอ้ไอ้แบงเนี่ย
นั่ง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 
อาหารเขาไม่ให้เขาซ้
ตัวตาเบิกตาเบิกนะโอ๊ต
โอ้ยมาดูตา
เออยังได้อยู่นี่โอเค
ธรรมดาธรรมดา มันยังไม่เติม
น้องไก่น้องไก่แนะนำนะครับ แนะนำนะ
พี่สาว
สาววะครับอยู่บ้านไหนครับ
ปั่นตัดพวง
จากวง
วาลิชภูมิ
ไทยเนี่ยผู้ไทยเนี่ย
มันจะ
สาวผู้ไทยสาวผู้ไทย
สาวไทยป่ะครับโอ้
ส้นทางมันดอนกลางมาครับ โอ้ยคนละทีคนละที เหียงวะโอ้ย
โสดจะบอกครับเนี่ย
บอกครับ
โซโซ
โอ้โสดด้วย
โซลูกติด
นี่แหละครับมักนี่แหละ
โอ้ยเนี่ย
เออ ชอบครับชอบมาเถอะ
โอ้ยอยู่เลย
วัดดีมาไก่เลยบางนั้นที่อย่างโอ้ตรงนี้บุญไหวเว้ย
พูดไว้ยังล่ะว่ากุญแจรถซื้อ
เออ
ไปไปนี้สิไปตายใช่ไป
เขาเอาทานไปอีกเนาะ มาถึงยาม
อามอามอามมานี่มานี่มานี่เออ ถ้าติดต่อสาวไอ้นะ
ครับเนี่ยครับอันลงบินลงบิน
กูมาจอดยางไป
ลงบินลงบินในนู่นเลยนะครับ
จอดจอดเชียร์แผลด้วย
ไปกินไซถามกันนะไปกินไซ
เอาตัวกูสิมาได้ปะนี่
รีสอร์ทไกลจ้ะ
โอ้ต้องไปแล้วสันมือนี่
เป็นไงอิ่มบ่ล่ะ
บ่อิ่มก็ต้องมีคนไปเลี้ยงเลยล่ะ
อ๋อได้ครับ
ใน
หาคนเลี้ยงอยู่ในนี่
ได้
จังบาท
ที่เก่าที่เดิมครับผม
สบายเลย
โอ้แม่ข้าแม่ข้าไม่เบรกโอเคครับผม
จังหวะผู้ไทยเลยเอาผู้ไทยเลย
ตอกตอก
จังหวัดครับ
เออ
สบายเลยงานนี่
ก็เปิดเฟ
เดี๋ยวบ้านน้องแซมมื้อนี้โตนกครับผมโตนก
ซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสด โสดจนฮิตโคตรโคตรโสดไม่สิงก็มีมากมาย
แต่มือนี่บ่มีการแท้นึงมือนี่ ไม่ต้องเบิ่งหมอลำอย่างเงี้ยมือ
มีต้มงูสิงพร้อมนี่ครับอยู่นี่บอกให้
ก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากไป
โอ้โหเพียบเลยพี่
กระดูกงูพี่
กระดูกงูบ่
อยู่ทุกวัน
คนยังไม่หีบก็มี
เน
มีกระดูกงูหอมเลย
โอเค
าะ
เดี๋ยวเบิ่งย่างกันอยู่ครับตอนนี้
จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ FC ตัวยง แต่ขอให้รักมันคงตลอดไป
เยี่ยม
จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเหงาหัวใจและจะรักกันเรื่อยไป
มาลองน้ำกันนะลิ้นตัวนี้
โอ
นี่ตรงนั้น้หนางสิ
ในซองทางยินดี
ครับผม
อายุบ่ได้เฮ็ดกันบ่เฮ็ดเกี่ยว
เอินเลย ไตเติ้ลเพลงนี้ไตเติ้ลคลิปผมไหม
ถ้ามาสูบในบ่น
อืมแซ่บมากครับผม แก้วขมพอดีเลย
จ้างให้หนู้เลยก็ได้.